พามาที่ไหนเนี่ย
จะมากินข้าว
กินอะไร
ร้านอาหารญี่ปุ่น <laughs> ใช่
ที่เชียงใหม่เนี่ยนะ
อือฮึ
ถนนราชวิถีซอย2
ใช่
นี่ก็อยู่ในเมืองอะแถวในเมืองเชียงใหม่นะครับก็เขาอยากกินอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านอะไรนะ
อ่ะฮะ จิแกนเทีย
เดี๋ยวนะ
จิแกนเทีย
จิแกนเทีย Japanese Restaurant
Japanese restaurant
ก็เดินเข้าซอยมาระหว่างทางเนี่ยแถวเส้นนี้นี่เขาก็เป็นย่านแบบเหมือนย่านชาวต่างประเทศอะนะ เนี่ยเจอป้ายอีกแล้ว เปิดมา15 ปีแล้วแต่เขาย้ายจากที่เดิมมาอยู่ตรงนี้ประมาณปีกว่า
อ๋อ
เห็นเขาบอกว่าพี่สะใภ้เขาอะเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็มาสอนเขาทำอาหารญี่ปุ่นแบบสไตล์บ้านๆ อะไรแบบเนี้ย
รถจะชนตูด
เดินเข้ามาเนี่ยสองข้างทางเนี่ย เหมือนก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเกสต์เฮาส์เป็นอพาร์ตเมนต์
เป็นร้าน
ส่วนใหญ่เป็นร้านนะ
เล็กๆเร็วๆอ่ะ
เนี่ย รีบไปไหนล่ะ
หิวข้าว
นี่ อากาศดีๆอะ
หิวข้าว
ทำไมไม่ไปกินร้านข้าวแกงถนัดแดกอะที่สารภีอะ
โอ้ย
ฮะ ร้านเราเปิดแล้วนะที่เชียงใหม่
ก็พี่ไม่พาแวะปั๊มนี่นะ
โอ้ยฮะนี่เดินเข้าซอยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่ก็ซอยแล้วนะนี่ซอยของซอยเหรอ
ซอยย่อยซอยย่อย
อ๋อมีซอยย่อยเหรอ
ซอยย่อย
นี่เจอป้ายร้านแล้ว
ถึงแล้ว
นี่ไง ร้านโอ้โหเขาเป็นบ้านเลยนี่
เหมือนญี่ปุ่นเลย
แต่ว่า บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะฮะนี่มันเป็นบ้านเลยนะฮะบ้านที่เป็นบ้านแบบไทยล้านนาแหละแต่เขาดัดแปลงมาทำเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นข้างหน้าเลยก็จะเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษ นะครับก็เป็นเมนูที่ต้องเรียกว่าเป็นเมนูญี่ปุ่นจริงๆที่นี่โอ้โหคนญี่ปุ่นเป็นเชฟหรือเปล่าเนี่ย
いらっしゃいませ
ฮะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
พี่หญิงนะฮะ
พี่หญิงค่ะ
โอ้พี่หญิงครับถามหน่อยครับว่าร้านพี่หญิงนี่
จ้ะ อ่าฮะ
ยกญี่ปุ่นมาอยู่ในเชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่เลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเมนูทั้งหมดที่อยู่ในนี้เนี่ยก็คือพี่สาวซึ่งเป็นคนญี่ปุ่น
ทำไมอ่ะ ครับ
ค่ะ
ค่ะเขามาเมืองไทยแล้วเขาก็รักเมืองไทยแล้วเขา
พี่สะใภ้ใช่ไหม
ใช่พี่สะใภ้
พี่สะใภ้
แล้วก็มาเที่ยวเชียงใหม่ก็เห็นว่าผักสดอะไรเยอะแยะนะคะแต่ว่ามันมีอยู่หนึ่งสิ่งอาหารการกินร้านอาหารญี่ปุ่นมี
โอ้
อ๋
น้อย
ในเชียงใหม่
อ
ในเชียงใหม่สมัยก่อนเนี่ยเมื่อ15ปีที่แล้ว
5 ปีที่แล้วเพราะว่าคนญี่ปุ่นที่มาอยู่ที่เชียงใหม่ก็เยอะพอสมควรไหม
ใช่มากกว่านี้ อาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ลำพูนแต่ว่าเขาก็จะมากลับมาพำนักที่เชียงใหม่
อ๋อ เพราะที่ลำพูนเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่เขาก็มาทำงานที่นี่ด้วย
ใช่ถูกต้อง ใช่เราก็เลยว่าเอ๊ะในเมื่อเราก็เป็นคนญี่ปุ่นแล้วเราก็ชอบรักในการทำอาหารใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เออลองเปิดร้านดูไหม
ค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่วันนั้นก็ เปิดร้านมานะคะ
ก็เป็นเมนูแบบ
ค่ะ
ชาวบ้านชาวบ้านบ้านบ้านญี่ปุ่นเลยนะฮะ
อันนี้นี่เรียกว่ารสมือแม่ละกัน
อ่าก็
มือแม่
ค่ะ
แบบเมนูพื้นบ้านอ่ะก็ราคาก็100 กว่าบาทไม่ถึงร้อยก็มีที่นี่รับจากคนญี่ปุ่นป่ะครับ
ส่วนใหญ่ 95% แต่ช่วงปัจจุบันก็จะมีเด็กๆรุ่นใหม่ๆ
อ๋อ
ที่เป็นคนไทยใช่ไหม
ลองดูสิ ที่เป็นคนไทยใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ก็เริ่มมาใช้บริการแล้ว อ๋อเปิดกี่วันครับเนี่ย
จริงๆแล้วปกตินะเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดประเทศเนาะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ก็เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นณตอนนี้
ก็โทรมาก่อนโทรมาก่อน
ถูกต้องต้องโทรมาจอง
ใครอยากมาก็โทรมาก่อนเพราะว่า
แล้วบางทีลูกค้าเนี่ยใจตรงกันมาพร้อมกัน
รับไม่ทัน
ใช่เพราะเราเล็กๆนะคะเราทำกันครัวภายในครอบครัว
แบบในบ้านอ่ะ
ใช่
แล้วร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิด 11 โมงค่ะ
11 โมง
11 โมงจนถึง 2 ตอนกลางวันนะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าตอนเย็นก็ใช่ตอน
บ่ายสอง เป็นสองรอบ
ใช่ 5 โมงจนถึง 4 ทุ่ม
อ่า ห้า 5 โมงถึง4 ทุ่มก็
5 โมง
ใช่
จองก่อนเพราะว่าที่ร้านนี้ค่อนข้าง
กระทัดรัด
ที่นั่งน่าจะไม่เยอะมาก
ใช่แต่ว่าเราจะมีห้องหนึ่งห้องที่สามารถจะรับคนได้ประมาณ10
อืม
กว่าคน
แล้วได้กินขนมปังตี 4ไหมครับ
ได้สิ
<laughs>
ได้สินะนี่มีทุกวันใช่ไหมอุ้ยขอลอง
คะ
ไปเถอะ
กาแฟขนมปังก่อน
จะเดี๋ยวไม่ใช่ทุกวันสิอย่าเพิ่งสิณ
อ๋อ
อย่าเพิ่ง
ช่วงนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วก็ต้องติดตามของเพจของเราด้วยว่าโอเคเมื่อไหร่อะไรยังไง
ะ เพจ ชื่อเพจแล้ว
ชื่อจิแกนเธีย
แปลว่าอะไรฮะ
จิแกนเธียเนี่ยเดี๋ยวขอเล่าประวัติความเป็นมาจนานนิดนึง
เอาเลยฮะเดี๋ยวเล่าตอนผมกินได้ไหมครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ไปเล่าตอนกินดีกว่าหิว <laughs> มามา
ก็ก่อนอื่นเลยถ้าคนญี่ปุ่นเนี่ยก่อนที่เขาจะทานอาหารเขาจะต้องมีเหมือนกับเป็นเรียกน้ำย่อยนิดนึงนะคะเราก็เตรียมอุเมชูไว้ให้
อืม
นะคะลองชิมดูนะคะ
อูเมะชู
ค่ะ
อืม อืมอืม
เปรี้ยวเหรอ
บ๊วยอ่ะ
อ๋อ
อืม มันเป็นน้ำดองบ๊วย
อ่า
อืมเรียกน้ำย่อยโอ้โหนี่ชอบเลย
สดชื่นสดชื่นอ้าวโหกระดกเลยอันนี้นี่
ในนี้ชอบเลย โอ้โหนี่เกี๊ยวซ่าเหรอฮะ
เกี๊ยวซ่าค่ะเราจะเป็นสไตล์ออกจีนๆนิดหน่อยเพราะว่าพี่สะใภ้ชอบทานอาหารหลากหลายมากใช่อันนี้เนี่ยเป็นนางเอกของร้านเลยคือใครชอบสลัดนี้จะเป็นโทฟุสลัดโทฟุสลัดก็คือสลัดเต้าหู้
แล้วเนี่ยฮะ ปลาเต้าหู้
แล้วก็ราดด้วยน้ำสลัดงาบด
อืมแล้วก็
ค่ะ
อืม
นี่มีปลาด้วยเนี่ย
มีอันนี้มีปลาข้าวสารนะคะ
ปลาข้าวสารอันนี้ก็
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะได้ครบถ้วนอันนั้นก็จะเป็นสไตล์เกาหลีนิดหน่อยก็คือโฮเลนโซชิราสึนาโมรุก็คือเป็นการคลุกเคล้ากับน้ำมันงานะคะมีปลาข้าวสารกับป่วยเล้งเป็นส่วนประกอบ
เอ้าแล้วกินน้ำหมดเลยเหรอ
เรียกน้ำย่อยอยากเรียกเยอะ
เรียกเยอะนะคะ
อันนี้กินอีกหรือเปล่า
รับอีกสักแก้วไหมคะเผื่อน้ำย่อยจะได้ออกเยอะกว่านี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินของเขาก็ได้
เอาดู แย่งกูแดกด้วยเอางั้นผมขออนุญาตนะครับ
<laughs> เชิญเลยค่ะ
อืมอร่อยเลยอันนี้เขาก็เอาไว้เป็นเหมือนสลัดกินกินก่อนอาหารหลักนะ ประวัติความเป็นมาของร้านชื่อร้านยังไงครับพี่หญิง
ค่ะ จิแกนเธียเนี่ยมันเป็นภาษาละตินดั้งเดิมนะคะ ธุรกิจครอบครัวสมัยก่อนก่อนที่จะมาทำร้านอาหารเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ
ก็
อืม
อร่อย
ทำเกี่ยวกับกล้วยไม้มาก่อนอันนี้ gigantha เนี่ยมันเป็นชื่อของกล้วยไม้ป่ากล้วยไม้ป่าของทางภาคเหนือโลโก้
กล้วยไม้
ครับ
เป็นรูปตูดช้างซึ่ง
ช้าง เออ
ค่ะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยจะคอมเมนต์เรามากเลยว่าไม่ดีนะทำไมใช้ก้นช้างทำไมไม่เอาหน้าช้าง
อืม อืม
ถ้าช้างเดินไปที่ไหนก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคลไปให้
อืม
อ๋อโชคดี
แล้วใช่
ช้างโชคดี
ใช่แล้วก็ทำไมจะต้องก้าวเดินด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราอยู่ที่ตึกช้างม้อย
อืม เฮ้ยอร่อยว่ะไม่เหมือนเกี๊ยวซ่าที่ผมเคยกินอ่ะ
ค่ะกิน
เหรอ
เอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เยอะทานเยอะๆเลย
อันนี้อร่อย
อันนี้จะเป็นโกโบโกโบจะเป็นผักของญี่ปุ่นชื่อเต็มของเขาเนี่ยที่เราตั้งมาก็คือโทมาราไนโกโบ
โอ้ อืม
โทมาราไนก็คือหยุดไม่ได้กินแล้วจะต้องกินต่อ
อืม อืม
แล้วมันก็เข้าได้ดีกับเจ้าอุเมชูอย่างยิ่ง
อืม เหรอคะ
อืมนี่เหรออ้าวหมดแล้ว
ใช่ หมดแล้วเอาอีกไหม
เออ
เรียกน้ำย่อย
เอา
เรียกบอกเรียกน้ำย่อยช่วงนี้
อืมแล้วเนี่ยครับพี่หญิง
อันนี้ก็ตัวเดียวกันนะคะก็คือ
อืมตอนนี้เป็นยำไหม
อันนี้จะเป็นผัดโกโบเหมือนกันผัดกับมิโซะ
อืม อ๋ออันนี้
อันนี้ก็มีประวัติความเป็นมาเหมือนกันก็คือคุณแม่
ครับ ครับ
พี่สะใภ้เนี่ยเวลาที่เราไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะทำอันนี้เป็นอาหารบ้านของเขาอะเนี่ยอันเนี้
ค่ะ
อืม
อืม
ยจะผักมิโซะแล้วก็บอกโอ้ทำไมมัน
พี่หญิง อยู่ญี่ปุ่นมา
ไปเรียนญี่ปุ่นมาค่ะใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้เลย
แล้ว ก็ได้นิดหน่อยค่ะ
พี่หญิงสามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นกับเขาได้เลยค่ะ
โอ้ได้เลยค่ะ どうでしたか
ค่ะ
อืม
今日の料理お口に合いますか
พูดไทยกูยังไม่ค่อยชัดเลย <laughs> อะไรฮะเนี่ยพี่หญิง
เป็นหมูสามชั้น
อืม
แล้วข้างบนนี้จะราดด้วยซอสที่เราผัดมิโซะกับต้นหอมญี่ปุ่น
โอ้โหต้องกินกับ
ไม่ไม่กินทันกินได้เลยลองกินดูแล้วก็
อ๋อเหรอเพียวๆเลย ไม่ต้องกินคู่กับอะไรเลยนะ
กินไปเลยค่ะอร่อยมาก
อ่า
วิธีกินปกติญี่ปุ่นเขากินไงคะเขากินคำเดียวหรือว่า กัด
กินคำเดียวเลยค่ะ
อ๋อต้องกิน
เพราะว่าข้าง
อืม
คำเดียวหมด
ในมันจะมีผสมผสานมี แคปเขาเรียกนะกะหล่ำปีเนื้อหมูเนาะอยู่ข้าง
อืม
อืม
อโนอโนเนะอโนเนะนี่
ในนั้น うまいでしょ
โอจิ
อ๋อおいしい
โอจิ
うん
อร่อยอืมอ้าว อืมอืมต้องถือว่าอาหารที่ร้านเนี่ยเป็นอาหารสไตล์แบบบ้านๆจริงๆ
ค่ะ บ้านบ้านใช่
อืม
คือพื้นบ้านจริงๆเฮ้ยอะไร
ใช่
อ้าวเพิ่งกินเหรอ
อืม
ก็บอกไปแล้วไงนี่อร่อยมาก
<laughs>
เนี่ย รสชาตินี้คนไทยกินได้เพราะคนไทยชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารญี่ปุ่นที่ผมชอบเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคาโบจะคาโบจะก็คือฟักทองคาโบจานิก็คือนิโมโนก็คือเอาไปต้มแต่เขาจะต้มนะโดยปรุงใส่กับโชยุซึ่งบ้าน
ขอบจานี้
อืม
เราก็คงงงๆเนอะเอาฟักทองเอาผักมาต้มกับโชยุอย่างนี้มันไม่น่าเข้ากันแต่ลองทานดูมันจะเข้ากันมากเลยค่ะ
อืม อืม โอ้โห
เนื้อใส
อืม
เลยเนาะ
อืม
อืม โออิชิ
มาสามชิ้นไม่ใช่เหรอ
โออิชิเนะ
อร่อยนะ เธอไม่เคยกินรสชาตินี้อาหารเนี่ยมันมีอยู่สองเหตุผลที่มันไม่อร่อยอ่ะก็คือหนึ่งรสชาติที่เราไม่เคยกินมาก่อนกับรสชาติที่เราเคยกินมาแล้วแล้วมันอร่อยกว่าแต่อันเนี้ยมันเป็นรสชาติที่ผมเคยกินไม่เคยกินมาก่อนแต่มันอร่อย เนี่ย
อืม เหรอ
ลองสิ
โอ้
พี่
อืม
ยัดเข้าไปได้ยังไงต้องชิ้นใหญ่ชิ้นโต
อ๋อลองดู อืม
นี่เหรอ
อืม บอกว่าเธอทำได้ ทำมาเยอะแล้วน่ะไม่ออกกล้องอ่ะนี่เห็นไหมความสามารถเฉพาะตัว
อืม
บอกแล้วมันนุ่ม
โออิชิ
อืม
จริงก็บอกว่ามันอร่อยไม่ได้พูดเล่น มันเป็นฟักทองที่มันไม่เหมือนที่เราเคยกินอ่ะต้องลองนะฮะคนที่ยังไม่เคยมาร้านพี่ผมว่าน้อยมากที่เคยมาพี่เขากลับมาเปิดหลังโควิดเนี่ยต่างชาติก็ยังไม่ได้มากเราก็มาช่วยกันอุดหนุนร้านคนไทยแต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งผมเชื่อว่าหากินได้ยากกับรสชาติอย่างนี้นะมันอร่อยจริงๆไม่ผิดหวังเลย
เป็นยังไง
นี่หมดยังฮะอาหาร
ยังมีอีกเดี๋ยวอันนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อน
ฮะ
ฮะ
ค่ะ
นี่ก็ว้าวแล้วนะ
หนูนึก
ยังเหรอ
ยังมี
ว่าเป็นเมนูหลักแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยว
นี่ดูช่างภาพผมเนี่ยมันกลืนน้ำลายกันเป็นแถบแล้วเราแดกให้หมดเลยไม่ต้องให้มันแดกหรอก
เดี๋ยวเหลือไว้ให้
เหลืออะไร
น้ำชา
น้ำบ๊วยกูยังไม่ได้แดกเลยมึงคิดเอาแล้วกันเขาแดกหมดคนเดียว
<laughs>
โอ้โหอะไรครับเนี่ยพี่หญิง
ค่ะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าดัดตันโซบะจะนะคะเป็นชาจากเมล็ดโซบะ โซบะที่เราทานกันเนี่ยค่ะมันจะมี
อืม
อ๋อเมล็ดมัน
เมล็ดซึ่ง
แล้วก็นี่มีเมนูอะไรมาคะเนี่ยมาเพียบเลย
ใช่ อันนี้จะเป็น มาซีรีส์หมูเลยนะคะอันนี้จะเป็นบุตตะคากุนิก็คือหมูเนี่ยเอาไปต้มซีอิ๊วทั้งก้อนเลยอันนี้จะเป็นเมนูที่แนะนำสำหรับผู้หญิงเลย
นี่ เหรอ
เพราะว่า
เพราะว่า
อันนี้เนี่ยจะมีคอลลาเจนสูงมาก
อันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันแผลบเชีย
<laughs>
อันนี้อ้าวเหมาะสำหรับผมแน่นอน
อันนี้ จ้าอันนี้ทองกัตสึนะคะอันนี้เนี่ยโดยของเราในที่ร้านเราใช้อยู่ที่น้ำหนักนะคะ120 กรัมอยู่ข้างใน
กินกับข้าวญี่ปุ่น
อืม
ข้าวเนี่ย
แล้วไข่มาทำอะไรฮะ
ข้าวกับไข่เนี่ยเดี๋ยวจะสาธิตวิธีทำให้นะคะที่จะทานให้อร่อยนะคะ
ได้ครับ เอาเลยครับ
เดี๋ยวคุณหม่อมนะคะใช้ตะเกียบคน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 อย่างเร็วและแรงนะคะ
นี่นะ
เร็วสิ
ความร้อนของข้าวก็จะทำให้ไข่เนี่ย
ก็โขกหมดดิ ไข่ขาวสุกเริ่มสุก
สุก ครึ่งนึง ใส่เลยแล้วก็คนอีกค่ะ
นี่เลย คนอีก
คนอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เติมโชยุกับชิจิมิคือตัวนี้ลงไปได้เลย
อ๋อ อ้าวมาเติมมาเร็วเร็วเดี๋ยวหมดแรงเร็ว
โชยุตัวนั้นเลยเจ้า
อันนี้นะคะ
มา
ค่ะ
หยอดเลยหยอดเลย
โอเค
พอ
แล้วก็เติมเลยถ้าชอบ
เอาพริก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 เร็ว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 
<laughs>
มันต้องเร็วขนาดนั้น
เร็วเร็วไม่ข้าวมันร้อน ร้อนมือ
โอเค
ได้ยังครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็สระแอดอกอเลยค่ะ
แดก อ๋อครับผมอุ้ยอะไรมาอีกแล้วโอ้โหพี่หญิง
<laughs> เชิญเลยค่ะ
โอ
นี่ของเล่นเย้อะนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกินก่อนกินก่อนกินก่อน
กินก่อนนะ
กิน
กินก่อน
เดี๋ยวมันหาย
ก่อน
นั่นแหละจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
นี่หูดูหมูที่หนามาก
อืม เนื้อฉ่ำอ่ะเนื้อไม่แห้ง
โอ้ยจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงนะนี่เป็นน้ำจิ้มหวานป่ะฮะ
จ้า น้ำจิ้มทงคัตสึค่ะ
ทงคัตสึ มันก็ข้าว
เนาะ โอ้โห
นี่อย่างนี้เลย
อืม
รสชาติมันจะละมุนละมุนหน่อยที่ข้าวฮะเพราะว่ามันไข่ ดิบ หมูทอดมากรอบนอกนุ่มข้างในฉ่ำๆน้ำจิ้มออกหวานๆตัดด้วยผักสลัดได้ด้วยกะหล่ำปีซอย อ้าวทำไมอ่ะ ฮะ
ร้อนเนาะ ไอขึ้นแว่นเลย
ร้อนตรงไหน เนี่ยนะร้อน อะไรของเธอ โอ้แล้วนี่อะไรครับพี่หญิงมาแล้ว
อันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นร้านเซ็ตของเราตอนกลางวันช่วงเฉพาะช่วงนี้นะคะ
ฮะ
อันนี้จะเป็นปลาโอไล เขาจะเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นอาคูโปคิด้งใช่
โอ้แล้วเนี่ยอ๋อ
อันนี้เทมปุระนะคะโอ้
เทมปุระเขาก็แบบ
น้ำ
แล้วอาหารจานหนึ่งนี่ไม่ถึงร้อยก็มี100 กว่าบาท
ค่ะอย่างเซตนี้นะคะก็220ก็จะได้ตัวนี้มีซุปแล้วก็มีผักต้ม2 จานแล้วก็จะมีสึเกโมโนนี่สึเกโมโนก็คือของดองก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันอันนี้ทงคัตสึถ้าเป็นเซตกลางวันนี่ก็190
โอ้โห โอ้ แล้วนี่นะครับพี่
บาท 190 กลางคืน170
เอาแล้วกลางคืนนะฮะ เอ้า
ไม่มีเซต
อ๋อ
อุ้ย นี่ปลาโอ้มาเป็นตัวเลย
จะอันนี้จะเป็นปลาเก๋าต้มซีอิ๊ว
โอ้โห
โอ้
นะคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ไม่แพงเลยสำหรับผมเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยคือแล้วรสชาติดีด้วยดีด้วยชอบด้วย หมดยังครับเนี่ยพอก่อนไหม
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยววันหลังจะได้มากินอย่างอื่นไง
ค่ะ โอ้เพราะว่าจริงๆบอกแล้วบอกว่าต้องมารีวิวหลายๆรอบเพราะยังมีอีกเยอะ
โอ้ย
โห
มีเมนูอีกเยอะ
ไม่รีวิวแล้วครับอันนี้มาโฆษณาให้นี่มาแบบมาช่วยเลยว่าช่วงนี้
<laughs>
ประชาสัมพันธ์
คนเจอ่โควิดกันเยอะวิกฤตร้านอาหารก็ลำบาก
ใช ค่ะ
โรงแรมก็ลำบากการท่องเที่ยวลำบากสุดท้ายแล้วคนไทยลำบากหมดผมก็ช่วยอะไรได้ผมก็จะช่วยแล้วก็โอ้โหคือต้องบอกว่าวันนี้ก็ประทับใจมากเลยหลายเมนูยังไม่จบนี่ฮะผมยังอยากชิมฝีมือขนมปังโฮมเมดของคนญี่ปุ่น่แท้ๆ
ใช ใช่
แล้วก็กาแฟด้วย
กาแฟดริปสดๆเลย
โอ้ยงั้นเดี๋ยวขอก่อนสิ
ค่ะ
ไปกินนั่นไปคอลลาเจนเธอนะ เอางั้นเดี๋ยวเราซัดตรงนี้ก่อนอาหารคาวหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อของที่มันเป็นเครื่องดื่มกับขนมปังกัน
อืม
เมื่อกี้แทงผิดแทงออกมานอกปากเลย ตะเกียบ พี่หญิงครับ
เจ้า
ยังไม่หมดเหรอครับ
อันนี้หมดแล้วค่ะมีแค่นี้เองนะคะวันนี้
ไหน
ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นนาเบยากิอุด้งจะเป็นอุด้งหม้อไฟนะคะ
โอ้โห
ค่ะก็จะมีเทมปุระอยู่ในนั้นด้วย
นี่นะฮะ
อันนี้จะเป็นบุคคาเคโซบะอันนี้เราขอคุยเลยว่าเรามีร้านเดียวเท่านั้นที่ทำแบบนี้
ทำไมฮะ
บุคคาเคโซไม่มีใครทำกันค่ะ
เหมือนหมี่เย็นอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ใช่มีเย็นค่ะแต่อันนี้จะแบบว่าได้ครบถ้วน
อันนี
คุณค่าทางอาหารอันนี้เนี่ยหน้าหนาวต้องทานอันนี้
้ เป็น
เป็นคาเรไลซ์อองเซนคาเรไลซ์เสิร์ฟมาพร้อมหม้อไฟข้างล่างเนี่ยจะมีกะหล่ำปีอยู่ข้างล่าง
โอ้อันนี้คือข้าวแกงกะหรี่ใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ถูกต้อง
เนี่ยเป็นหม้อไฟอย่างนี้ชุดอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้นะคะไล่มาเลย250 250แต่ตัวนี้เนี่ยแค่200 บาทเป่ากอนเนอร์ร้อนนะร้อนมาก
เปล่าก่อนเนอะ
พี่เขาบอกเป่าก่อนเนอะพี่หญิงก็พูดกับใคร น้องหน่อยชี้
ๆมันต้องเป่าฟู่ฟู่ก่อนนะ
พี่หญิงพูดกับใครครับ
<laughs>
ดูหม่อมถนัดแดกนะ
โอ้ โอ้ อาลาลาลา
ร้อนไหม
ได้อยู่
โอ้โห
พุดอ่ะ
เสียงยังมีอยู่เลย
ได้แล้ว อ้าวกินอันนี้ก่อนสิ
หนูกินจนเหงื่อแตกแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยว ขอข้ามไปแดกขนมปังก่อนครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกลับมาแดกใหม่ <laughs> ไปแดกขนมปัง อ้าวเดินไปแดกต่อ
โอ้
ทำไม
จุกแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งจุก พี่หญิง
พี่หญิง
ค่ะ
อันนี้ป้ายอะไรครับเนี่ย
อันนี้เนี่ยจะเป็นชื่อรายชื่อลูกค้าที่มาใช้บริการของร้านบางส่วนนะคะ
เป็นที่ระทึกว่ามาแล้วอ่ะมาลองขนมปังดีกว่า
ระลึก
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่ขนมปังเขาบอกว่าเด่นมาก นี่คนทำสวัสดีครับ
พี่หญิงทางนี้เลยค่ะ
จ้า
แนะนำหน่อย
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
คนนี้จะชื่อคุณเคียวมินะคะเคียวมิซัง
เคียวมิอ้าวพี่นี่อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่
พี่อะไร
สวัสดีค่ะชื่อมาลีค่ะ
มาลิค่ะมาลิซัง
พี่มาลี่เหรอพี่มาลี่เป็นคนญี่ปุ่น
มาลิค่ะ ใช่ค่ะ
คนนี้ก็เป็นคนญี่ปุ่น เป็นใครกะ ใช่มาทำไมเมืองไทยล่ะครับ
ชอบค่ะ แล้วก็ตอนแรกมาเรียนหนังสือค่ะ
เรียนที่ไหน
ที่มชค่ะ เรียนภาษาไทยค่ะ
อันนี้
และเห็นบอกว่าเขียนหนังสือด้วย
ใช่ค่ะชอบเชียงใหม่มาก ก็อยากแนะนำคนญี่ปุ่น
ชอบเชียงใหม่มาก เขียนหนังสือญี่ปุ่นให้แต่เป็นอาหารไทย
รู้จัก ค่ะ อาหารไทยค่ะ
เป็นเรื่องราวของเมืองไท้ย
โอ ใช่ค่ะ
โอ้ดูสิฮะเนี่ยท่องเที่ยวเมืองไทยที่เชียงใหม่
อันนี้ค่ะ
เป็นนักเขียนด้วยแต่ตอนนี้มาทำขนมปัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นงานอดิเรกสามารถหลากหลาย
ก็มาอยู่ที่นี่
ใช่ใช่
ขนมปังที่นี่มันเป็นขนมปังสไตล์ homemade
ค่ะ ขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
25 บาทเองอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขายถูกมาก
ขายถูกมาก
เนี่ย
ค่ะ
นะมาตี
ข้างใน
4นะ
ข้างในไม่มีไส้แต่ว่านุ่มๆแล้วข้างนอกมันหวาน
มันนวดแป้งตอนตี 4
ๆใช่ค่ะตีสี่กว่า
โอ้โห หอมมาก ดูสิ หอมเนยมาก
อืม
อันนี้เดี๋ยวขอเสริมเขาหน่อย เขาใช้เนยเนี่ย ตอนนี้ trans fat กำลังเป็นที่ฮือฮาว่าไม่ควรมีในอาหาร เขาก็จะใช้เนย
ใช่
trans fat ซึ่งจริงๆ แล้วต้นทุนเขาเนี่ยค่อนข้างสูงมาก แต่เขายังยืนกรานที่จะขายราคานี้เพื่อให้คนได้ทานของดีและอร่อยใช่
ให้ลองให้กิน แล้วกาแฟนะฮะ
ของคุณเคียวมิเนี่ยเขาจะเน้นเป็นกาแฟของไทยของเชียงใหม่
อ๋อ
หรือบางทีเขามีหลากหลายนะคะ อาจจะเป็นมาจากแม่ฮ่องสอนนู่นนี่นี่นั่นค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเชี่ยวชาญทำกาแฟ พี่มะลิเชี่ยวชาญทำขนมปัง
ใช่ ขนมปัง
แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังอะไรครับเนี่ย
อันนี้โวนัทค่ะอันนี้อร่อยมากค่ะขาย
วอลนัท
วอลนัท
ดีค่ะโวนัท
30 บาทเหรอ ดูดิฮะ ถึงไม่มาแดกนี่ไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมลองฮะ
มีโฮลวีต
เป็นแป้งโฮลวีตนะคะ
เฮ้ยอันนี้ก็อร่อย แล้วก็ไม่แพงด้วย อันนี้ก็เป็น
มีครีมปังครีมปัง
เนี่ย
อันนี้ใช้ natural yeast ค่ะ
อะไรนะ
yeast ธรรมชาติค่ะ
เป็นยีสต์ธรรมชาติ
ยีสต์ธรรมชาติ
เลี้ยงเองค่ะเลี้ยงเอง
ค่ะ
เลี้ยงเองคืออะไร
เลี้ยงยีสต์เองไม่ใช่ยีสต์ dry yeast นะคะ
ฮะ
มาทำ
นี่เลี้ยงเองเหรอเลี้ยงยังไงอะ
ใช่ค่ะ <laughs> เป็นให้อาหารหรือก็
แล้วเอามาทำขนมปังเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วต้องกินแล้วฮะ ต้องแดกแล้วครับ
อันนี้แบบ
เหลืออันสุดท้ายด้วย
โอ
โอ้เฮ้ย้ดูไส้ดิเฮ้ย
แล้วก็มี
ไส้ทะลักไส้ทะลัก
35บาท เฮ้ย
ตัว ลูกแกะกับ
ถือไว้ก่อนต่อไปเลยค่ะ
เนี่ยฮะ เอาให้ครบ5นิ้วเลยฮะ เกือบแล้ว
อันนี้คัสตาร์ดอันนี้ไส้คัสตาร์ด
นี่28 บาท นี่ไส้คัส
ข้างในเป็นไส้
อันนี้
ตาร์ด
คัสตาร์ด
คนไทยชอบกินค่ะ
แล้วนี่คือ20 บาท
ค่ะอันนี้ไม่ใช่กับ
นี่ครัวซอง
butter roll ค่ะ
butter roll
บัตเตอร์โร
ไม่ ค่ะออกหวานหวานนุ่มๆ
คนญี่ปุ่นชอบทาน butter roll เนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่
ข้างในจะนุ่มไหม
ค่ะไม่มีไส้แต่อันนี้มีไส้คัสตาร์ด
ทานกับแจมทานกับเนย
เอาครบแล้วฮะ
ยังอันนี้อร่อยมากขอบอกเนี่ยคัสตาร์ดจริงๆนุ่มมากอร่อยนะจำจริงๆอันนี้ชอบเลยนะส่วนตัว
ไหนเนี่ย ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ขออนุญาตแดกไปเลยเนาะ
ไป เอาได้แล้วกาแฟ คุณต้อยเซียนกาแฟไม่ใช่เหรอมา ต้องขอบคุณนี่ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะ
อาริอาโต
อาริยาโต
อาริคาโต
โฮไซมา
ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะฟู่ๆก่อนค่ะ
กาแฟไม่มีใครชงเย็นหรอกค่ะหน้ากาแฟแข็ง เอาขนมปังสักก้อนไหม พ่อกูนึกว่าฟ้อนเงี้ยวอยู่ แล้วพี่มะลิกับพี่อะไรนะเลียวโกะอะ
เกียวมิ
เลียวมิอ่ะเลียวโกะไหม อยู่ทุกวันไหม
ไม่ค่ะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็คืออยู่ร้านทุกวัน
ใช่ค่ะ
นอกจากวันไปทำหนังสือเขียนหนังสือ
ก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไป
แต่ส่วนใหญ่ก็คือหนังสือนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ไปจังหวัดอื่นเลยเหรอ
อ๋อก็เชียงใหม่โดยส่วนอันนี้เชียงใหม่ไก่เบิร์กแต่ว่าอันนี้อาหารไทยทั่วไปค่ะ
อาหารไทยทั่วไปมีข้าวแกงด้วยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนญี่ปุ่นชอบกินข้าวแกงไหม
ใช่ค่ะชอบค่ะ
รู้จักข้าวแกงถนัดแดกไหมครับ
อ้าวเคยไป
โอ้เคยไปด้วย
เดี๋ยวต้องไปเขียนสกู๊ปให้
โอ้ขอบคุณครับ
ให้คนญี่ปุ่นรู้จักเนาะ
เคยไปค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวข้าวแกงเชียงใหม่ลุยเจแปน ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านนี้สุดยอดมากต้องมานะครับแนะนำเลยใครมาเชียงใหม่ต้องมาที่นี่ครับผมส่วนใครจะติดต่อได้ที่ตรงนี้เลยนะติดต่อกันเลยต้องจองก่อนนะเพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างที่จะรับคนน้อยไม่ได้รับ walk in มากนะ
กระทัดรัด ค่ะ
มาจองกันนะครับต้องมาเจ๊ต้อยเนี่ยขาประจำแน่นอน อ้าวสักก้อนไหม
จะกินก้อนไหนก่อนล่ะ
โอ้โหทำได้อะ <laughs> สวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก